เฮ้ย ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ มันหายไปวันละตัวสองตัว ใครมันบังอาจมาขโมยไก่ของเราไปนะ แถวนี้ก็ไม่มีบ้านคนซะด้วย แม้แต่หมาสักตัวเดินผ่านก็ยังไม่มี เฮ้ยเซ็งไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงเหมือนคนร้องไห้ อยู่บ้านทำสวนทำไร่ ชีวิตมีความสุขซะจริงๆ เอ๊ะ ตัวอะไรวะนั่น ไหนขอมองชัดๆดิ ว้าย แก แกคือตัวอะไรอะ ฮะ ฮีฮ่า ข้าก็คือ สับปะรด พามสับปะงก พามสับปะหลาด พามอะถูกแวว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วไก่บ้าแล้วกูเนี่ย
ไก่ของเจ้ามันรสชาติดีซะจริงๆ วันนี้ข้าขออีกสักตัวนะ <laughs> เป็นควยไรสัตว์ ข้านึกแล้วเชียวว่าไก่ของข้ามันจะหายไปได้ยังไง แกนี่เอง แบบนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว คาถาเสกไก่รุ่นที่8 เพลงมา ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไปจัดการมันเลยลูกพ่อ สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง Slot Gamer กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator วันนี้ผมจะมาลองเล่น mod ผู้ชายเลี้ยงไก่ดูนะครับ แต่ชื่อมันไม่เฟี้ยวครับทุกคน ผมขอเปลี่ยนเป็นผู้พันแจ้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเอาไปต่อสู้กับคนเผ่าต่างๆ จะเป็นยังไง พร้อมแล้ว let's go ครับทุกคนความสามารถพิเศษของผู้พันไก่แจ้ของเราก็คือ สามารถเสกไก่ออกมาจากตัวได้นะครับ ผมก็งงนะครับว่าไก่มันออกมาจากทางไหนงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ทุกคนว่าไก่มันจะออกมาตรงไหนครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันนะครับ ว่าผู้พันไก่แจ้ของเราเนี่ย เขาจะเสกไก่ออกมาจากกระเป๋าเข็มขัดหรือว่า เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็สร้างผู้พันไก่แจ้มา3ตัวนะครับ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาต่อสู้กับกองทัพโครงกระดูกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะเป็นคนชนะนะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วมาจับตาดูกันด้วยนะครับ ว่าไก่เนี่ยผู้พันเขาเสกออกมาจากทางรูไหนของตัวนะครับ ทุกคน มาดูกันเลย มาแล้วครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผม slow motion เลย เดี๋ยวเราจะมาจับตาดูนะครับ ว่าไก่มันออกมาจากตรงไหน ระหว่างดู กองทัพไก่ของเราไปต่อสู้กับเจ้าพวกโครงกระดูก แล้วเราก็มาจับตาดูด้วยนะครับว่า เสกยังครับ ทุกคน ยังไม่เสก skill ยังไม่ทำงาน มาสักที รออยู่ ตอนนี้กองทัพไก่ของเราก็เดินไปข้างหน้าด้วยนะครับอุ้ย เฮ้ยทุกคนมาแล้วมาจาก จักรแล้ครับทุกคนโอ้โหไก่ออกมาจากจักรแล้ โอ้โหเสกไก่ออกมาจากจักรแล้โอ้โหหรือมันไปซ่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูคนนี้โอ้ ทุกคนออกมาจากจักรแล้จริงๆว่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับทุกคนว่ากองทัพไก่ของเราเนี่ยจะสู้กับกองทัพโครงกระดูกได้หรือเปล่ามา ไปแล้วบุกไปแล้วโอ้บุกไปแล้วกลายเป็นซากศพ ของไก่เต็มสะพานแล้วก็ไก่ก็วิ่งแง่แง่แง่เข้าไปโอ้โหโอ้โหจัดการข้าไม่ได้หรอกเจ้าพวกโครงกระดูกข้าน่ะสามารถกัดจิกคอเจ้าโอ้บุกเข้าไปไม่ถึงเลยโอ้ทุกคนอย่าบอกว่าบุกเข้าไปไม่ถึงเมื่อกี้กระโดดจิกคอเลยครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไม่ธรรมดาว่ะผู้พันไก่แจ้เราเหลือไก่อยู่ประมาณ2ตัวแล้วโอ้จิกจิกไปลูกจิกไป นั่นแหละ โอ้โหโครงกระดูกดูครับแหลกไปเลยครับทุกคนโอ้โหโหดจริงมาเหลือตัวเดียวแล้ว กัดมันลูกกัดมันโอ้โห กองทัพไก่เราไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคน ผู้พันไก่แจ้ของเรา ไก่อย่างโหดเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าไก่มาต่อสู้กับเจ้าแรปเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าใครจะเป็นคนชนะโอ้โห กองทัพไก่หรือผู้พันไก่แจ้ของเราที่เสกไก่ออกจากจักรแล้ได้สองข้างจะสามารถชนะเจ้าแรปเตอร์ได้หรือเปล่าโอ้โห ฟันฉันคมมากนะดูดิ แต่หางไม่กระดิกเลยตัวเนี้ย หางฉันกระดิกเว้ยโอ้โหพร้อมแล้วเว้ยกูพร้อมแล้วเว้ยกูหิวไก่กูอยากกิน KFC มาเลยโอ้ slow มาครับดอกนี้อู้ แรปเตอร์ก็วิ่งเร็วครับ อู้ตอนนี้เจ้าไก่ ของเราตีลังกาไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้ไม่ใช่ตายหมดแล้วครับเนี่ยอ่ะมาลุย กองทัพไก่ต้องสู้กับแรปเตอร์โอ้ คาปากเลยครับทุกคนดูดิ โอ้โห กัดคาปากเลยครับแรปเตอร์ของเรา แต่ว่าผู้พันไก่เราก็ไม่ยอมครับเสกไก่ออกมาเรื่อยๆโอ้โหแรปเตอร์โอ้โหโอ้โห เฮ้ย แรปเตอร์ตายหมดเลยว่ะโดนไก่จิกโอ้โหถ้าเป็นของจริงผมว่า ไม่น่าจะรอดนะครับไก่นะครับไม่รอด ครับทุกคนเมื่อกี้เราลองกับแรปเตอร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกับแมมมอสดูนะครับว่า กองทัพไก่ของเราและก็ผู้พันแจ้3คนเนี่ยจะสามารถล้มช้างแมมมอส2ตัวลงได้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับทุกคนมา โอ้โหตอนนี้ กองทัพไก่ของเรารีบวิ่งกันแย่งข้ามสะพาน เพื่อไปจัดการกับช้างแมมมอสจิ๊ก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 มาแล้วข้ามมาแล้วโอ้ยโอ้โหโดนแมมมอสเอาเท้าเตะจนโอ้โหโอ้โห โอ้โหตกน้ำก็มีลอยขึ้นไปบนฟ้าก็มีโอ้โห นั่นไงนั่นไงช้างแมมมอสข้ามมาได้แล้วโอ้โหตอนนี้กองทัพไก่ของเรา แทบจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับตอนนี้ผู้พันแจ้ของเราก็โดนช้างแมมมอสเข้าชาร์จเหมือนกัน แล้วก็น่าจะ ล้มไหมครับหนึ่งคนผู้พันแจ้ของเราโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ผลักกันจนตกน้ำตายเลยนะครับแมมมอส เอาเหยียบเข้าไปเอาท้องทับ มาทีนี้ใครจะชนะโอ้โหไก่ก็ออกมาเรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้ มาสู้กันหน่อย จิกขามันจิกขามัน เฮ้ย โอ้โห นี่ทุกคนดูดิ ลอยขึ้นมาอย่างไกลครับแต่ว่ากองทัพไก่ของเรา ก็สามารถเอาชนะแมมมอสได้2ตัวครับทุกคนโอ้โหอย่างโหดอะครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกับตัวไอเกนดูบ้างนะครับว่าจะสามารถโค่นล้มกองทัพไก่แจ้ของเราลงได้หรือเปล่ามาครับมาดูกันเลยครับทุกคน มาโอ้โห วิ่งหน้าตั้งไปจิกขามันเลยลูกพ่อไป จิกมันโอ้ โอ้โห สะพานแทบระเบิดครับทุกคนโอ้ จัดการมันจิกมันจิกขามันลูกพ่อจิกมันนั่นแหละนั่นแหละโอ้ จิกมันเข้าไป จิกมันเข้าไปค่อยๆจิกขามันให้มันเดินไม่ได้โอ้ลุมจิกขาใหญ่เลยครับทุกคนดูดิ ผู้พันแจ้เสกออกมาเสกไก่ออกมาเยอะๆนั่นแหละโอ้โหเสกออกมา2ตัวก็ได้ครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ออกมาจากดูดิออกมาจากกระแลจักระแล2ตัวเลยนะครับทุกคน จิกมันโอ้ เหลือโอ้ โห double kill เรียบร้อยโรงเรียนจีนเอาละครับทุกคนมาถึงการทดสอบสุดท้ายนะครับว่าไก่ของเราจะสามารถเอาชนะเจ้าสิงโตที่พ่นไฟได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้กินไก่ KFC หรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยครับทุกคน โอ้พ่นไฟใส่ไก่ หลอกขนเลยทีเนี้ยมาย่างไก่เลย โอ้โหแล้วจุดนี้เป็นจุดมุมอับด้วยครับทุกคน เป็นจุดแคบนะครับถ้าไก่เดินข้ามสะพานไปมันก็จะโอ้ ผมว่ากองทัพไก่แจ้ของเรามีสิทธิ์ชนะนะครับทุกคนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จิกมันจิกหัวมันลูกจิกหัวมัน นั่นแหละ เอาเหรอลุมจิกมันลูกลุมจิกมัน เรียบร้อยครับทุกคนจบกันไปแล้วนะครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย